สวัสดีครับเสพพีสวัสดีเปิ๊บเอ้าเข้ามาก่อนอ้าวครับเออนั่งนั่งปิ๊บมึงเห็นคนในรูปนีไหะคำมึงรู้จักป่ะอ๋อที่ชื่อจ็อบเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กูเข้าเรื่องเลยแล้วกันคืออย่างเงี้ยกูให้มึงหลยล้านหนึ่งอ๋อไปยิงไหมอืมเพราะมันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกูธุรกิจอะไรครับไอติมแทงอ๋อมีที่แล้วม่ออกรถใหม่มาทีเดียวนะบัญชีกูแห้งเว้ยเพราะฉะนั้นถ้ามึงทำให้กูผิดหวังเนี่ย เจอแข่งบอสเล็กผมมาถูกเลยครั้งที่แล้วโคจะสดเลยผมนี่ไปยิงเองกับมือแล้วซ่อนหลักฐานไม่ต้องขุดเลยไม่มีตกเต็กเลยมือปืนต้องไม่มีทูกผิดเลยสีเทายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังเคยแต่ผมมาไม่เคยผมมาไม่เคยพลาดมึงไม่ต้องมาพูดมากรีบไปแล้วทําไม่ต้องมายุ่งยากได้ครับขอตัวนะบอสไว้ใจได้เลยเชื่อใจผมเลยไม่เหลือซากฮลัฮโลฮโ,ลโลหลฮัลโหลไอต่อเฮ้ เออมึงคืองี้เว้มึงรู้จักคนที่ชื่อจ็อบเจ้าของบริษัทไอติมป์ป่าออรู้เออกูให้มึงเลยห้าแสนฮะไปยิงมันเฮ้ยแต่กูไม่ได้รับยิงคนแล้วว่ามึงมันบัวพันอะแต่มึงอยู่ต้องข้ามบ้านมึงเองนะเว้ยที่ไหนวะยนนจันทร์อะมึงนึกถึงจํานวนเงินที่มึงกําลังจะได้ดิพวกแบงค์พันกูชวนมึงมาเนี่ยกูหวังเดีกูเห็นชีวิตมึงอะอัปปรหลานก็มีเมียก็มี ลูกมึงแม่งเล่นแต่ผับเจเงินเดินมึงข้จะย่ำเยทำทุกวันยังกระทำเฟรมึงทำก็ได้มึงทำก็ดีขอบคุณมึงมากนะให้ไม่ต้องเสียกู่าให้มึงเต็มเต็มเลยนะไวต่อเขี่ยจริงเลยเจ๊งกูไม่หักบาทเดียวเออขอบคุณนะเราฟังข่าวดีโอเคโอเคเชียร์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้ฟันเออฟันมึงรู้จักคนที่ชื่อจ๊อบเจ้าของบริษัทไอตึ้มป่ะไม่รู้คนนั้นเพื่อนเออกูให้มึงเลยสองแสนห้าทำไรวะ เก็บให้เรียบเชีย่ยยิ่งเหรอแต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะวมึงต้องเงียบเฮ้ยมึงเดี๋ยวคนอื่นๆืนม่งจะรู้จะเปรียบเทียบคือแต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ทําให้กลัวกูมีเพียบคือกูขอเพิ่มเป็นสามแสนห้าสองแสนห้าแล้วมึงอยาซซามึงไม่คิดว่ามันเสี่ยงไปละว,วะคดีคะเงั้นกูวางสายเฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายกูในคิดนานเพราะชีวิตมีความหมายแต่มึงทำใช่ป่ะเออทำรอฟังเขาดีขอบใจหลายแม่งเอ๊ ไงดีวะทำไงดีวะโอเคสวัสดีครับฮลัลโหลเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนจอ๊อบเป็นไงสบาย,ยดีปะไอ้ฟาดไอ้เชียเป็นไงเฮ้ยมีอะไรไม่ไรคือ,องี้เว้ยกูให้มึงเลยแสนหนึ่งฮะทำไมวะให้แกล้งตายไอ้เชียอะไรวะคือว่ากูไปรับงานปืนมาอีกแล้วว่ะกูแม่งอายวะสัตว์คนที่มึงกำลังจะไปยิงนี่คือกูวหมึงแม่งควายวะมึงไม่ใช่อย่างนั้น ูเลยจะเสนอทางออกให้พวกเราไงอย่างไง่ายได้ oh. กูต้องรับเพราะกูเป็นนี่ <Hey. S 1> กูโดนทวงบวกกับโดนจี้ <Hey. S 1> มึงจะตายกูจะตายอนาคตเห oh. มือนจะโดนบ oh. ี้ oh. บอกตำรวจแน่พี่เพื่อนอย่ากูรู้ว่ามึงจะตั้งแง่ฟังดูค้อแย่กูเลยคิดว่าให้มึงจัดงานศพปลอมๆไปเปลี่ยนน้มสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่อย่างนี้ได้บอะว <Hello? Hello? S 1> <Cheer. S 2> ่าฮัลโหลฮัลโหลบันเทิงวันนี้นะคะนันธุรกิจร้างเมืองปืนไปเก็บคู่แข่งทางการค้าจ้างล้านหนึ่ง คนแรกเก็บไว้5้าแสนแล้วไปจ้างมือปืนอีกคนมือปืนคนที่สองนะคะก็ทําแบบเดียวกันเด๊ทําต่อไปเป็นทอดๆจนถึงมือปืนคนสุดท้ายให้มือปืนคนสุดท้ายเห็นว่าค่าจ้างน้อยค่าคนมันก็ไม่คุ้มเลยไปติดต่อเยอะบอกให้แกล้งตายสรุปโดนจับเป็นเป็นทอดๆไล่ลับมานะคะแหม่น้าคิดจริง